โฆษกนปชได้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนั้นแสดงความชัดเจนในกรณีพิพาทเขาพระวิหารนะคะโดยพร้อมว่าพร้อมบอกว่าคนเสื้อแดงนั้นพร้อมที่จะสู้กับรัฐบาลพร้อมที่จะต่อสู้กับรัฐบาลนะคะเพื่อที่ไม่ให้ประเทศไทยนั้นต้องสูญเสียพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรให้กับกัมพูชาค่ะ นายณัฐวุฒิ ใสเกื้อโฆษกกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติแดงทั้งแผ่นดินหรือนปช ได้กล่าวถึงกรณีที่ประเทศกัมพูชาได้สร้างถนนขึ้นปราสาทเขาพระวิหารแล้วรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรว่ารัฐบาลมีเจตนาที่จะละเลยไม่แสดงจุดยืนในเรื่องดังกล่าวซึ่งถ้าเกิดเป็นปัญหาระหว่างประเทศขึ้นมาจริงประเทศไทยจะเสียเปรียบในการครอบครองพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรดังนั้นกลุ่มนปช.ขอเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีพูดความจริงกับประชาชนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้
ในรัฐบาลชุดนี้ ที่บริหารงานโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และรับผิดชอบกระทรวงการต่างประเทศโดยนายกสิทธิ์พิรม ได้ปล่อยปละละเลยและเพิกเฉย จนประเทศเพื่อนบ้าน ทำการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก จำนวนสองเส้น นะครับสองเส้นถนนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ เข้ามาในพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรอย่างชัดเจน แล้วถนนเสร็จแล้ว ใช้การได้แล้ว เริ่มที่ในดินแดนของประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็สร้างต่อรุกล้ำเข้ามาในบริเวณพื้นที่ทับซ้อนซึ่งเป็นกรณีกันอยู่ของทั้งสองประเทศ เมื่อรัฐบาลชุดนี้ เจตนาที่จะปล่อยปละละเลย ต้องใช้คำว่าเจตนาเพราะได้ทราบข้อมูล จากทาง นายทหาร สังกัดกองกำลังสุรนารี สังกัดกองทัพภาคที่สอง ระบุยืนยัน ว่าได้มีการทำรายงานเป็นหนังสือราชการ แจ้งมายังรัฐบาลรวมทั้งสิ้นเก้าครั้งเก้าฉบับ เพื่อให้รับทราบ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวในทางการทูต หรือมีความเคลื่อนไหวในกระบวนการของการต่างประเทศ เพื่อที่จะทักท้วง เพื่อที่จะหยุดยั้งหรือดำเนินการใดๆก็ตามไม่ให้การก่อสร้างนี้ เกิดขึ้นต่อเนื่องจนกลายเป็นประเด็นปัญหาในที่สุด
นายณัฐวุฒิกล่าวต่อว่ากลุ่มนปช.จะติดตามความเคลื่อนไหวของรัฐบาลเกี่ยวกับกรณีข้อพิพาทเขาพระวิหารอย่างใกล้ชิดแต่คนเสื้อแดงไม่มีนโยบายหรือแนวทางที่จะนำมวลชนไปประท้วงบริเวณเขาพระวิหารเพื่อให้กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างแน่นอน
นปชแดงทั้งแผ่นดินยืนยันนะครับว่าเราจะติดตามเรื่องนี้ แล้วต้องเรียกร้องความจริงจากรัฐบาลชุดนี้อย่างไม่ลดละและจะเพิ่มความเข้มข้น ขึ้นไปทุกวัน แต่อย่างไรก็ตาม เราไม่มีนโยบาย ที่จะชักนำมวลชน ไปยังพื้นที่สถานการณ์ เราไม่มีนโยบาย ที่จะขับเคลื่อนมวลชนไปเผชิญหน้ากับประชาชน เจ้าหน้าที่ราชการ ตำรวจทหารที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่ประสงค์จะให้ประเด็นนี้ นำไปสู่การกระทบกระทั่ง และมีการใช้กำลัง ระหว่างสองประเทศ เราไม่ประสงค์ จะให้มีสงครามระหว่างประเทศเพียงแต่เราประสงค์ความชัดเจนความจริงใจของคนที่ทำหน้าที่บริหารประเทศอยู่ในเวลานี้ ต้องพูดความจริงออกมา แล้วเรื่องนี้ผมไม่มีคำเรียกร้องนะครับ ว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์ ชี้แจงไม่ได้ต้องลาออกชี้แจงไม่ได้ต้องยุบสภาเพราะเรื่องนี้ถ้าสูญเสียดินแดนจริงทั้งชีวิต เจ็ดชั่วชีวิตของคุณอภิสิทธิ์ก็รับผิดชอบไม่ไหว
พร้อมกันนี้นายณัฐวุฒิยังฝากความคิดถึงไปถึงกองทัพว่าจะทนดูนายอภิสิทธิ์ทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนอยู่เฉยๆอย่างนี้หรือไม่คิดจะออกมาเคลื่อนไหวแสดงความไม่พอใจรัฐบาลบ้างหรือไรหรือว่าการที่รัฐบาลอนุมัติงบให้หมื่นกว่าล้านจะทำให้ทหารมองข้ามเหตุการณ์นี้ไปได้